เป็นเบาหวานมาเมื่ออายุ 30 กว่า ทำให้เป็นกังวลว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับไต ปัสสาวะบ่อย ไม่ได้หลับได้นอน อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย สวัสดีค่ะ ชื่อวรรณรวีสุขสำราญ เป็นเบาหวานมาเมื่ออายุ 30 กว่า ได้เข้ารับการรักษาจากคุณหมอ รับประทานยาหลายเม็ดมากแต่ละมื้อ ทำให้เป็นกังวลว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับไต และเป็นโรคอื่นแทรกซ้อนเกี่ยวกับการที่เป็นโรคเบาหวาน ในเวลากลางคืนก็จะลุกขึ้นปัสสาวะบ่อยหลายครั้ง ทำให้ไม่ได้หลับได้นอน สุขภาพก็อ่อนแอ อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย จนกระทั่งได้เจออาหารเสริมชนิดนี้ รับประทานเช้าละ1ซอง ก่อนอาหารเช้า รับประทานมาเป็นเวลา 10 ปี คุณหมอบอกว่าไม่มีโรคแทรกซ้อน ไม่มีโรคไต ทำให้สุขภาพแข็งแรง ตอนกลางคืนก็ไม่ลุกขึ้นปัสสาวะบ่อยเหมือนเคย ทำให้เรามีความสุข จึงขอขอบคุณอาหารเสริมชนิดนี้มากนะคะ ที่ทำให้เราดำรงชีวิตทุกวันนี้อย่างมีความสุข